อ๋อ อ๋อ อะไร
ยาย ไปยากครับ ไปยาก นี่หันนะ หันนะ หัน เออ มันไปไหว้ปอหลุน บอก
มาไว้เนาะ
โอ้ หลาย
โอ้ วันนี้เป๋นวันเกิด
วันเกิด
เฮ้ย แก้วเนาะ วันนี้วันเกิดประดาษไว้เฉลิมฉลองวันนี้ครับ เฉลิมฉลองวันนี้ โอ้ย ใจเย็นนะ เดี๋ยว เออ ขอปี้เอ้ย อยู่ดีมีสุขนะครับเนาะ โรคภัยไข้เจ็บ อย่าอาพาธอย่างกับเฮ้ย มันบีบอื่นนี่ไกลอะกับ ลงบนลงบ่อ บ่าหวานของไปเมื่อไหร่นี่นะ หยุดก่อนเถอะ เออ นี่ครับ วันเกิดของปี้ครับเนาะ
ผมบอกไว้
ปี้สาวคนนี้นั่นนี่
เจ๊ดาว
นี่เขาอยู่บ้านใหม่บ้านลม
เฮ้ย ก่อน ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอ้ย อันน่ะ อันที่สอง
คนแท้นะ
เออ มาก่อน
ว่าซื่อๆ
เดี๋ยวว่าสั่งส่ง
เอาผู้หลายเด้อ
โอ้
ผู้หลายเด้อ ผู้หลวง
งามกว่าปี้เอ้ย
ลูกบ่าว
เดือนมกราครับ ปี้เอ้ย เดือนมกราครับ 2567 เนาะ
8 มกรา
วันที่ 8 เขานี่ 8 ครับ ตรงกับวันจันทร์เมื่อวันเกิด
8 มกราวันจันทร์
ครับ วันเกิดของคนละนี่นะ
ยิน ขอโทษ มันว่า
8 มกราวันจันทร์
มีไง พรว่าวันนี้วันเกิดก็มาเนาะ ปาโตมา
อ๋อ ให้ได้
ถ่ายคลิป เอาหมากับแมวเล่นกั๋น
อ๋อ เอาละนี่ ไปทางไหนมานี่ วันนี้วันเกิดแก้วนี่เนี่ย
วันเกิด
เกิดเปิ้นวันนี้ เกิด
ลูกพี่ ลูกพี่สายัณ
เออ ครับ เอาคนนี้กันนะครับเนาะ
โอ้